ฝังใจ เธอได้ทิ้งไว้ให้ฉันจำ ฉันต้องเสียน้ำตาให้กับทุกคำร่ำลา เฝ้ารอ คือที่ทำตั้งแต่นั้นมา ไม่เปิดใจให้ใครที่ผ่านเข้ามา สักคน no
มันไม่ยอมรับรู้ว่าใครห่วงใย อ้อมก็ใครต่อใครก็เทียบไม่ได้ เท่าที่ฉันรู้
ฉันยกให้เขานั้นเป็นที่หนึ่ง ใครเขาสู้ไม่ได้สักนิดหนึ่ง ไม่ว่าคนไหน แต่เธอรู้ไหมว่าเธอกำลังจะทำไม่ลืมคนนั้น เธอคือคนเดียวบนโลกที่ทำได้
หลับตาไม่เห็นภาพเขาในฝันเริ่มร้องเพลงได้อีกครั้งเธอคือคนเดียวบนโลกที่ฉันยกให้เขามา แชมป์ แชมป์ แชมป์ลงแชมป์คนเก่า แชมป์ แชมป์ แชมป์ลงแชมป์คนเก่า
แม้สวดหวดหมัดจุก ลุกขึ้นต่อไม่ไหว ใจแกร่งแห่งเพชรนิล ไม่สมสาร
เออ yeah เลิกก็เข้ามาดิฮุกซ้ายมาส่งสายใต้เคลิ้มเข้าขวาทักสตอรี่มาก็ love เอาไม่ลงกับผมเป็นแชมป์ไม่แล้วทุกเซิร์ฟกินน้ำหอมของบูการีกูจะโลแบบดิจิตอลมันนักแต่ซิลลิมยี่
ยับซ้าย
เฮ้ แผลในใจเคยบอกอย่าให้แกเข้ามาทำถลอกได้อีก
ฮุกขวา
ว้าไม่ได้ใจผมหลอกถึงตัวถลอกเพราะรอแต่เขาทุกคนดี
มันคงไม่มีทางรู้สึกหวั่นไหว และคงไม่มีใจให้ใครง่ายๆ เท่าที่ฉันรู้
ฉันยังไม่เข้านั้นมันทีหนึ่งใครก็สู้ไม่ได้สักนิดหนึ่งไม่ว่าคนไหน แต่เธอรู้ไหม ว่าเธอกำลังจะทำให้ลืมคนนั้นเธอคือคนเดียวบนโลกที่ทำได้
หลับตาไม่เห็นภาพเขาในฝัน เริ่มร้องเพลงได้อีกครั้ง เธอคือคนเดียวบนโลกที่ฉันยกให้เขามา
แชมป์ แชมป์ แชมป์ลงแชมป์คนเก่าแชมป์ แชมป์ แชมป์ลงแชมป์คนเก่า แชมป์ แชมป์ แชมป์ลงแชมป์คนเก่า แชมป์ แชมป์ แชมป์
ว่าเธอกำลังจะทำไม่ลืมคนนั้นเธอคือคนเดียวบนโลกที่ทำได้ ฝังใจ เธอได้ทิ้งไว้ให้ฉันจำ ฉันต้องเสียน้ำตาให้กับทุกคำร่ำลา เฝ้ารอ คือที่ทำตั้งแต่นั้นมา ไม่เปิดใจให้ใครที่ผ่านเข้ามาสักคน no
มันไม่ยอมรับรู้ว่าใครห่วงใย อ้อมกอดใครต่อใครก็เทียบไม่ได้ เท่าที่ฉันรู้
ฉันยกให้เขานั้นเป็นที่หนึ่ง ใครเขาสู้ไม่ได้สักนิดหนึ่ง ไม่ว่าคนไหน แต่เธอรู้ไหม ว่าเธอกำลังจะทำไม่ลืมคนนั้น เธอคือคนเดียวบนโลกที่ทำได้
หลับตาไม่เห็นภาพเขาในฝันเริ่มร้องเพลงได้อีกครั้งเธอคือคนเดียวบนโลกที่ฉันยกให้เข้ามา เจ็บ เจ็บ เจ็บล้มช้ำคนเก่า เจ็บ เจ็บ
ผมรู้สึกเป็นเกียรติมากที่คุณยอมรับข้อเสนอของทางเรา ณ เวลานี้ต้องเป็นคุณสองคนเท่านั้นแหละ
สวัสดีครับ
ยังผมพูดก่อน
โอเค
ไอ้เหี้ยตลกนี่ไปเมื่อไหร่ไอ้พวกนักโทษแม่งจะมาว่าตอนเนี้ยกูอยากกระทืบพวกแม่งชิบหายกูรอไม่ไหวแล้วที่จะซ้อมแม่งเนี่ย
โอ้ยบางว่านะเราต้องฝึกให้แม่งลืมเลยว่าแม่งเคยเป็นคนอ่ะ เออต้องจำให้มันจำไปก่อนเนี้ย โดยกูเหยียบย่ำความรู้สึกและศักดิ์ศรีแน่
ทุกคน ระวังตัวกันด้วย ยังไงเราก็ต้องเก็บตัวอย่างกลับไปให้ได้ อันตราย
อ่าห้ามอ่าห้าม อ่าห้าม มา สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ กลับมาเจอกัน อีกแล้ว โอ้ย วันนี้เราก็ยังกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ projectInmate นะครับ ก็ เดี๋ยวจะเล่าสั้นๆ เล่าสั้นๆให้ได้ใจความนะครับ อ่า วันนี้ จะมีกิจกรรมระหว่าง สอง ระหว่างสี่บ้านนะครับ เอ่อ โพดำกับ โพดำกับ เอ่อ อันเนี้ย อันนี้โพดำใช่ไหม แล้วก็ไอเนี้ย อะไรนะ ลืมชื่อ แล้วก็โพแดงกับข้าวหลามตัดนะครับ จะได้ไปฝั่ง ซึ่งโพดำกับ อะไรอ่ะ ลืมชื่อ นั่นแหละครับ ฝั่งเนี้ย คือจะได้ไปฝึกกับพี่แชมป์ พี่แชมป์เค เคนะครับ พี่แชมป์เคเค อันนี้คือจะได้ไปฝึกกับพี่แชมป์เลย ระหว่าง ก็ที่คนดูได้ยินไปนั่นแหละ เสียงพี่แชมป์ คนดูจะได้ยิน อ่า คนดูจะเห็นเลยนะครับว่า ฝั่งดำเนี่ย จะไปเล่นกับพี่แชมป์นะครับ ส่วนฝั่ง ฝั่งข้าวหลาม